รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กบจูเนียร์ปี หก Thailand The Happiness สารคดีเพื่อความสุขของคนไทยทั้งประเทศ สนับสนุนความสุขโดย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ กับโครงการกบจูเนียร์ปี หก Thailand The Happiness สารคดีเพื่อความสุขของคนไทยทั้งประเทศ เวทีประกวดสารคดีสั้นนะคะ ที่จะชิงเงินรางวัลและทุนการศึกษารวมมูลค่ากว่า ห้าแสน บาทค่ะ เวทีประกวดสารคดีนะคะ ที่เด็กไทยจะนำเสนอเรื่องราวของความสุขจากทั่วทุกท้องถิ่นไทย สู่สายตาของคนไทยทั้งประเทศค่ะ ในขณะที่ทุกคนนะคะกำลังแสวงหาและมุ่งมั่นหาความสุขให้กับตัวเองค่ะ วันนี้นะคะมีคนกลุ่มหนึ่งค่ะ ที่พวกเขาเสียสละความสุขส่วนตัวและสร้างความสุขด้วยการให้ความสุขกับผู้อื่นค่ะ เช่นอาสาสมัครกลุ่มหนึ่งในผลงานสารคดีเรื่อง Gift of Giving ที่คุณผู้ชมจะได้ชมต่อจากนี้ค่ะ
เราไปในทุกๆที่ไม่ว่าจะห่างไกลธุรกันดาร
ที่แล้วฝนตกรถก็เข้าลำบากมาก ทุกคนจะต้องลงเข็นรถกัน
บ้านเขาไกลมาก เขาต้องเดินมานะ ไม่ใช่เขาจะนั่งรถมา เขาต้องเดินข้ามเขามา แต่ทางเขาเป็นช่วงเป็นหน้าฝนนี่ยิ่งย้ายเลยเลย ทางมันจะลำบากแล้วมีแต่โคลนอย่างเงี้ยบางทีต้อง
หน้าที่ของเราที่ต้องช่วยเหลือเขา
จะต้องเข้าไปให้ถึงชุมชนที่อยู่ห่างไกล
เราได้ช่วยเหลือเขาเราก็ภูมิใจในตัวเราเนาะที่ได้ช่วยเหลือ คนที่ลำบากกว่าเรา
และอีกอย่างคือมันเป็นความตั้งใจของเรานะคะเพราะฉะนั้นเราให้ไปแล้วเรามีความสุข
แล้วเราเคยเข้าไปมอบของขวัญชิ้นแรกให้กับเขา
ปัญหาการขาดแคลนแพทย์ โดยเฉพาะพื้นที่แถบชนบท ส่งผลกระทบต่อชาวบ้านเหล่านี้เป็นอย่างมาก แต่ยังมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ยอมอุทิศแรงกายแรงใจในการช่วยเหลือชาวบ้านเหล่านี้ วันนี้เจนจะพาทุกคนไปพบกับทีมแพทย์อาสา จะเป็นยังไงนั้นเราไปพบกันเลยค่ะ
ข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขชี้ให้เห็นว่าประเทศไทยกำลังประสบปัญหาการขาดแคลนแพทย์เป็นจำนวนถึง หนึ่งหมื่นสองพัน คน หรือคิดเป็น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนบุคลากรแพทย์ทั้งหมด ตามมาตรฐานขององค์กรอนามัยโลก ด้วยเหตุนี้จึงทำให้โครงการแพทย์อาสาเป็นที่ต้องการอย่างมากในพื้นที่แถบชนบท แม้ว่างานอาสาจะไม่ได้ค่าตอบแทนใดๆ แต่ก็ยังมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่เป็นแรงผลักดันทำให้พวกเขาเหล่านี้ยังคงทำงานอาสาต่อไป
ที่คิดว่า การที่คนคนหนึ่งเนี่ยมีมีชีวิตใหม่แล้วก็ มีโอกาสใหม่เนี่ยสำคัญกว่า แล้วก็คนที่มีอยู่แล้วเนี่ยมันก็ไม่มีความหมายสำหรับเขา แต่สำหรับคนที่ไม่มีมีความหมายมากค่ะ
ไม่ได้ท้อนะ เพราะว่าเราเราเต็มใจที่จะออกไปช่วยเขาอยู่แล้ว เพราะว่าเราหนึ่งเนี่ย เรามีความคิดว่าเราต้องออกไปช่วยเขาแล้วเพราะเขาไม่มีโอกาสเพราะอยู่ห่างไกลความเจริญอย่างเงี้ย
อยากให้คุณหมอออกมา ดูแลหมู่บ้านป่าป่าดอนจั่งซี้อยากให้ออกมาทุกปีจ้ะ
แล้วสำหรับตัวเราเองเนี่ยก็ได้รับกำลังใจด้วยที่แบบว่าตัวเรามีความหมายสำหรับคนอื่น ตัวเราเป็นเหมือน คนหนึ่งที่หยิบยื่นความรักแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็ให้โอกาสแก่คนเหล่านั้น
ความสุขจากการให้ไม่ใช่เพียงคำพูดที่สวยหรู แต่มันคือความรู้สึกที่คนคนหนึ่งจะรับรู้มันได้ด้วยใจ และในที่สุดจันก็ได้รู้แล้วว่าของขวัญที่แท้จริง คืออะไร
การให้นะคะมีหลายรูปแบบที่แตกต่างกันค่ะ แต่สิ่งที่เหมือนกันของการให้ก็คือความสุขในฐานะของผู้ให้และผู้รับนั่นเองค่ะ กลับพบกับสารคดีเพื่อความสุขของคนไทยทั้งประเทศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้เวลาหมดแล้วต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ